โอเค สวัสดีนะทุกคนวันนี้ผมนะเพาะเจชแนลเหมือนเดิมวันนี้มาเล่นกันที่ชื่อว่า Cat Simulator เดินนะ วันนี้จะมาเล่นกันนี้กันต่อ มาเดี๋ยวเราจะ เราจะมาไอ้นี่กันเลย Let's go อ่ะ quest ต่อไปคือ quest อาหารนะ อะไรกันเนี่ย โอเค เราต้องกด X นะ โอเค เรียบร้อย Feed Family ใช่ไหม เอาเป็นอะไรอ่ะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ตาย นี่ไง นี่มานี่ไงจริงด้วย มานี่ มานี่ มานี่เลย มานี่เลย เออ เออ ปึ๊บ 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 นี่เนี่ย นี่แน่โอเค ปึ๊บ โอเค ต่อไปอ่ะ ต่อไป โอเค เอานี่ไป อาชิป ปึ๊บ โอเค อันนี้ แล้วก็อันนี้ ปึ๊บ โอเค ฟืบ โอ้โห เกือบแล้ว เกือบแล้ว ถ้าได้อีกอันหนึ่งก็ โอเคดีอยู่ โอ้ เอา เอาอีกแล้ว นี่แน่ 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 ปึ๊บ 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 โอเค เรียบร้อย ปึ๊บ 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 โอเค เราต้อง เราต้องการไข่นะ เอออีกแล้ว มาอีกแล้วเนี่ยตัวตัวเนี้ย ปึ๊บ โอเค เก็บมา ปึ๊บ โอเค quest แรกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไป quest ที่สองมาเลย ก็จะเป็นอาหารนั่นแหละ โอเค ใช่ด้วย ปึ๊บ โอเค เอา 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 อะไรเนี่ย ปึ๊บ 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 อาชิบ ชิป โอเค ต่อไปกินเลย อ่ะกินไข่นะทุกคน ปึ๊บ เราเราก็กิน ติดต่อกันสองอันเลย โอเค โอเค คนที่สองเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ต่อไปคนที่สามมาเลย มันคืออะไร Hunting Mouse นะ เป็นหาการหาหนู หนูอยู่ไหนเนี่ย โอเค เราต้องหาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอนะ โอ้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  เดี๋ยวก่อน อันนี้เจอหนูละ โอเค ย่อง โอ้โอ้โดนแล้วโดนเลนหลึกไปเลย ฟึบโอ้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  แน่นอน ปึ๊บเรียบร้อย ตายไปเลย อยู่ไหนหนูหนูตัวหนึ่งโอ้โหไม่ละไอ้นี่มันขัดขวางจริง ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เนี่ย นี่เนี่ย เรียบร้อย จัดการนี่ก่อนเจ้าเจ้ากระต่าย ขัดขวางจริงเลยเรา ปึ๊บ ปึ๊บโอเคตาย ตายต้น โหตายทุกทุกตัวแหละมั้ง แล้วหนูไปไหนตัวหนึ่งอ่ะ อันนี้จะละ โอเคเราต้องย่องนะถ้าเลือดมันโผล่โผล่ขึ้นมา ปึ๊บย่องย่องย่องเออ เออ เออโอ้เรียบร้อยโอเค quest ที่สองเสร็จลงสมบูรณ์แล้ว ต่อไป quest ที่สี่มาเลย Hunting Boar อีกแล้ว หมูป่าใช่ไหม โอเคเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้แรคคูนนี่ ปึ๊บขัดขวางจริงเลย ปึ๊บโอเคตายเลยตัวหนึ่ง มันอยู่ หมูป่าน่าจะอยู่ตรงทุ่งนั้นนะ ถ้าจำไม่ผิด โอเคเจอละ เอ้ยมีนี่บอสโอเคค่ะขอจัดการตัวนี้ก่อน โอเค mini boss ก่อนเลย ปึ๊บเพราะว่ามันทำให้เงินเยอะมาก โอเค ชึบโอเค โอ้โหตัวนี้ตีแรง mini boss ตีแรงมาก ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหตายไหมเนี่ย โอ้โหเกือบตายแล้วเนี่ย เฮ้ยต่อไปมาดูกันว่ามันคืออะไร ให้ดื่มน้ำนะโอเค เราต้องไปดื่มน้ำใช่ไหม ปึ๊บเราต้องล็อกหลบไปไว้ไปนะ let's go อือหือ คือ คืออาหารใกล้หมดแล้วนะตอนเนี้ย ปึ๊บ ดื่มเลย อ้าว อะไรกันเนี่ย
คุณรู้สึกกังวลกับการได้รับสินค้า
ปึ๊บ โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแค่นี้แหละ